สิ่งที่ชิโอริยะแบรนด์นำเสนอนะไม่ใช่แค่คนไม่ใช่แค่แบรนด์ แต่มันคือแนวคิด ฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในงาน Fontaine Fashion Week นะอดเพลิดเพลินไปกับแฟชั่นสุดอลังการของร้านชิโอริยะบูติสนำมามอบให้กับทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะแมว ความงามโดดเด่น และไม่เหมือนใคร และที่สำคัญกว่านั้น จิตวิญญาณอันแน่วแน่ที่ไม่เคยย่อท้อ นี่แหละคือแบรนด์ของชิโอริยะ และตอนนี้ขอต้อนรับ ช่างตัดเสื้อสายฟ้าฟาดคุณชิโอริค่ะ อย่าบอกนะว่าชิโอริ ไฟ กล้องเชิญทางนี้ เริ่มการแสดงณบัดนี้ เมื่อโลกแปรผันแฟชั่นก็ผันแปร แต่ชิโอริยะไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราไม่มีวันก้มหัวให้ใคร ไม่มีวันก้มหัวให้อุปสรรคใด และไม่มีวันก้มหัวให้ยุคสมัยไหน ชิโอริยะจะเป็นผู้นำแฟชั่นของยุคนี้ตลอดไป สุดท้ายนี้อย่าลืมนะ ฮะ มีเพียงผู้ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเท่านั้น ที่จะคู่ควรกับแบรนด์ชิโอริยะ เช่นนั้นขอให้เพื่อนๆที่มีความฝันทุกคน มีความสุขกับ Fashion Week นะ เกนชิน อิมแพค